ครับผมเปรมแกดำนะครับ วันนี้ก็ มา ทำท่าฟาดตะกร้ออีกท่าหนึ่งให้ดูนะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าคล้ายๆกับทบทวนท่า ท่าที่เราเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าท่านี้จะเป็นไงครับผม
จะโหดแค่ไหนจะเด็ดแค่ไหนนะครับมาดู
ต้องใส่ถุงมือนะ บนมา
มือโยนไม่เคยโยนจะโยนให้ดูนะครับ มันคือว่าเห็น
ครับ
ครับลูกแรกนะครับผ่านไป ลูกสองผ่านไป ลูกสามผ่านไป เป็นไงครับ
โอเคครับ
ถ้าอยากรับชมติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวต้องขอที่น้องอยู่เพิ่งอยู่ป หก ครับ
มอหนึ่ง
ก็ยัง โยนไม่เก่งหรือว่า ตลกตลกไปนะครับท่านี้ก็เป็นท่ายากอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือ มันเป็นการฟาดสวนนั่นเอง ก็คือผมให้คนโยนโยนใส่กำแพงครับ โยนจากกำแพง แล้วผมก็รอฟาดให้ข้ามกำแพงอันนี้เป็นท่าฝึกเบื้องต้นนะครับ ถ้ายังไง พวกเราแบบไปฝึกก็ ลองทำให้ข้ามกำแพงก่อนอย่างผมครับ พอดีว่าสนาม สนามมันต้องใช้คนเยอะหน่อยนะครับก็เลย ทดสอบกำแพงให้ดูก่อนครับ ครับผมขอบคุณครับ ถ้าทำข้ามกำแพงพวกเราก็ ผ่านนะครับ ค่อยปรับความแรงเอาครับ แต่ถ้าใส่เต็มแรงแล้วผ่าน ลงก็แสดงว่า
ใช้ได้
ใช้ได้ครับเดี๋ยวเจอกันน้องคนนี้ ครับผม